สวัสดีครับ กิ๊กธนพัฒน์นะครับ จากช่อง Antique Channel Collection สำหรับใน อี พี ที่สองนี้ก็จะเป็นเหรียญโทรศัพท์สาธารณะนะครับ สำหรับเหรียญนี้ผลิตขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ในปัจจุบันนี้ผมหาโทรศัพท์สาธารณะไม่เจอแล้วนะครับ เพราะว่าเราใช้กันแต่โทรศัพท์มือถือแล้วนะครับ ด้านหลังของเหรียญนี้จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะมีเขียน สัญลักษณ์ หนึ่ง ทับสองห้าหนึ่งหก อยู่นะครับ